สวัสดีครับมาพบกับชายกวาง Channel มาวันนี้ เราจะมา ตำถาดเดี๋ยวเราไปดูไป ครับ
เผ็ดไหม
อยากจะแซ่บตูดเข้ามาด้วยครับ
ไข่ต้ม หอยเชอรี่ แล้วก็ แคบหมูแล้วก็ หมูยอครับ ปู นี่ กล้ามใหญ่ๆเลยครับปูครับ โอเค เสียนส้มตำไม่ต้องกลัวครับ สั่งตรงมาจากอีสานครับ นี่ครับใส่เข้าไปอันนี้ตำถั่วหรือตำอย่างครับเนี่ย ใส่มันว่าน่าแกลา
สีสันสีสัน
อืม น้ำปลาห้านี่บบอกยี่ห้อนะครับเบิด บ่ได้ ถ้าบอยี่ห้อเบอร์หาว่าโฆษณาเขา
โฆษณาไม่เข้า
ถ้าอยากคือโฆษณาคือครับมาเข้ามาได้ครับ อ่าใส่น้ำปลา น้ำปลาก็
ไม่บอกอีก
บบอกบบอกอย่างสักอย่างครับ ผงชูรส ใส่เข้าไป
ใส่เยอะเราเยอะ
เออใส่เยอะเลยเยอะครับนี่ใส่เข้าไปครับ
กินเปรี้ยวบ้าง
เปรี้ยวเปรี้ยวครับ เปรี้ยวเค็ม ตัดหวานนิดนึง
นะ
นี่ทีเด็ด นี่มะกอกครับ มะกอกนี่มันจะให้หอม ใส่ไปครับ มะกอกพอครับไม่ต้องนักครับกินคนเดียวครับ
บอล มอไซค์ไปเรียกเรียนมา
คลุกคลุกเข้าไป ไปโอเค นี่ฝากภาพไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วเราไปเจอกันที่นั่งกินครับ โอเคครับมาครับนี่ ตำถาด สวยๆเลยเห็นก่อนเนี่ย อันนี้ครับมีข้าวปั้นครับได้ข้าวปั้นมา มีปูมี ไข่ต้มครับแคบหมูหมูยอ ขนมเส้น อืมเขาก็จิ้มกัน อืม นี่ครับตำถาด หอยนะครับเนี่ย หอยเชอรี่ ใส่เข้าไปขออนุญาตครับใช้มือนะครับวันนี้ อืม อืม ข้าวปั้น อืม อืม ยืดกินเนี่ยเลยครับหอยเชอรี่ อืม นี่ครับเห็นครับเห็นครับนี่ เนื้อนัวครับ อืม ไข่ต้ม อืม อืม ใส่ไปเลยคือเก่งเลย อืม อืม ตำถาดตำถาดมาเนี่ย ผมมะ นั่งกินข้าวครับ อือหือ ข้าวแป้งไข่ อือหือ อืมขนมเส้น อือหือ มะ อือหือ นี่ครับ หอยมันยังงึบๆหน่อยครับเนี่ยหอย อืม เอาไป อืม กำใหญ่ๆใส่เข้าไป อืม หมูยอ อืม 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 หมู หมู อืม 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 นี่ มันมันเลย จับนี่เลยเฮาเนี่ย อืม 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 มันมันแล้วกระดอง อืม เหลียงใส่ไป งับ อืม ฝากครีมด้วยนะครับฝากครีมนะครับ <laughs> ผลิตภัณฑ์ อืมมาแต่ว่า ตำถาด ไข่ต้ม ข้าวปั้นแคบหมู หมูย่างใส่เข้าไป อืม อืม มะเลย อืม มามา ตำถาดตำถาดบ้านๆอืม ไป อืม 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 โว้ยไข่ไข่ปิ้น อืม ทางตรงไม่ต้องอ้อม อืม ไข่ต้ม อืม อืมปู เข้มใหญ่ๆแล้วปู อืม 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 ข้าวปั้น ข้าวพันไข่ รับแร้ก่อนเฮียข้าวพันไข่ข้าวพันไข่ครับ ข้าวปั้นไข่จิ้มกับน้ำจิ้มก็ยังล้ำนะ อืม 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 มามะ อืม อืม แข่งเสียงบายๆ อืม หอย หอยเชอรี่ตำใส่หอยเชอรี่ อืม บรรยากาศหลังฝนตกแต่เจ้า ฝนตกปล่อยๆนะครับ บ่ายๆมาก็เริ่มมีแดดออกนิดๆแต่ก็ยัง บ่ออกแต่แดด บรรยากาศ ทุ่งนาเกี่ยวข้าวแล้วครับ ตั้งหลังครับสระน้ำ น้ำเต็มสระแล้วฝนตกหนักไหลหายฮา อืม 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 มากขนาด มานี่ครับ ข้าวปั้นใส่เข้าไป ผิวมะกอกเลยใส่เข้าไป อืม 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 มาหมูยอ อืมขนมเส้น แต่มีข้าวปั้นเลยก็ เอาขนมเส้นมาก็เลยไม่ได้กินนะครับ เอาใจข้าวปั้นแทนละ อืม ขนมปัง ไข่ต้มอืม ครับ กล้วยเข้าไป อืมหอยหอย กล้วยใส่กับหอยเนี่ย กล้วยเข้าไป อืม มะ อืม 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 ไข่เข้าไปเนี่ย ทางตรงไม่ต้องอ้อม อืม ปู ปูไม่ค่อยได้กินนะครับ มันแกะหยับ อืม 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 อืมเหมาะ เหมาะ ตำถาด ครั้งแรกครั้งแรกเพิ่งได้ตำกินนะครับ เพิ่งเอามา จะลงคลิป ยังไม่เคยตำกินสักเดียว วันนี้มีโอกาสกับมาตำกินแล้วพอดีมี ได้หอยเชอรี่ทำหอยเชอรี่ใส่ ได้หอยเชอรี่มาได้ปูมาเลย องค์ประกอบมารวมๆกันมาใส่ รวมๆกันต้มไข่ แม่มันเหมาะขนาด กับเพชรเพชรจัดดีเหมือนกันนะใส่พริกไว้หลายเลยครับ จะมีตามตำครั้งแรกนะ จะย้อนกลับไปดูครับตำครั้งแรกตำ อืม อืม เริ่มอืดแล้วครับตอนนี้เริ่มอืดแล้ว กินคนเดียวหมดไปกึ่งแล้วครับ อืม อืม ไปครับไปครับ โอ้ต่าง รถผ่านผ่านมาครับ อยู่กลางตรงอันเนี้ย อืม ครับหมู อืม อืม อืมส้มตำไปหมดหมดเลยครับ ฮ้อนๆนะครับแต่คืน แต่คืนสลองสลองกันนักไปหน่อยแม่เจ้ามานี่ปวดหัวตุ๊บๆมาเลยครับ กินข้าวไม่ได้เลยครับ มาหลอกส้มตำ อืม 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 มา ข้าวปั้น ข้าวพันไข่ข้าวปั้นไข่ อืมข้าวปั้นลำ อืมมา อืม อืมไปเข้าไป โอ้ยอยากเลยละ อืม อืม เพิ่มสมุนไพร บำรุงผิวหน้าครับ อ่ะ สั่งเสื้อได้ จืดครีมจืดอย่างไรครับ หายเจอครีมครับ คือครีมไม่ชักจืดอย่างครับนี่ครับ ฝากมาโฆษณาเลย เอาตาหน้าเป็นหลอด ยศตา ตาหน้าครับ อืม อืม อืมเนาะ อืม ห่อนจัดนัก เอาครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องชายกวาง Channel เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เอาไว้เพียงนี้ครับ ถ้ามีอย่างก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าจะคือทำอย่างแข็งวันนี้ก็ ตำถาดครับโอ้โห สัตว์คนเดียวหัวใจน้อยครับหล่อไข่ไปสี่สามสองสามหน่วยครับ ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้เราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ